สวัสดีครับ วันนี้ก็จะไปเที่ยวภูทับเบิกกับครอบครัวนะครับ
พวกเราก็จะพากันไปเที่ยวไหนครับลูก
จะเดินทางจาก
ใช่ภูทับเบิกนะครับวันนี้จะเดินทางจาก
อำเภอโคกศรีสุพรรณนะครับไปภูทับเบิกนะครับ
บ้าน
เดี๋ยวจะเก็บภาพสวยๆมาฝากทุกคนนะครับ
โคกศรีสุพรรณนะครับ ที่ภูทับเบิกนะครับ
She
ไปกัน ครับผม
เดี๋ยวรอ
moves like a map with no borders,
ชมภาพสวยๆนะครับ เดี๋ยวจะเก็บภาพสวยๆมาฝากนะครับ
a whisper caught in the wind.
ไปกันครับ
I see her boots at the corner cafe with a notebook and a grin. She's chasing skies I've never named while I stay in my lane. But something in the way she
หลัง จากเดิน ทางประมาณ
keeps pulling at my chain.
6-7 ชั่วโมงนะครับ เราก็มาถึงรีสอร์ทที่พักนะครับ รีสอร์ทก็จะเป็นชื่อรีสอร์ทผากลางหมอกภูทับเบิกนะครับ
Oh, traveler, you carry the sun in your stride,
ก็ เดี๋ยวจะเข้าไปชมห้องพักกันนะครับ
leaving behind
เดี๋ยวตอนนี้ก็คือรอกุญแจห้องพักนะครับ
what I hold inside. If I don't ask your name today, I may never get the chance to walk beside your wandering dance.
ไป กันครับ
She hums a tune I've never heard in languages I can't speak. She writes down cities on her wrist and dreams she'll never keep. I sip my coffee, miss my cue, still anchored by my fear. But time rolls on like open road, and soon she won't be here.
ก็สำหรับคืน แรกนะครับ บรรยากาศห้องพักนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันครับผม
Oh, traveler,
ก็จะมีเครื่องอำนวยความสะดวกนะครับ
you carry the sun in your stride,
พวกตู้ เย็น นะครับ ที่นอนนะครับ
leaving behind
ที่นอนเป็น2ที่นอนนะครับ
what I hold inside.
ก็วิวก็
If I don't ask your name today, I may never get the chance to walk beside your wandering dance.
สวยงาม นะครับ ด้านนอกก็จะมีสระว่ายน้ำนะครับ แต่ว่าผมไม่ได้ลงเล่นนะครับ อากาศมันเย็น
Maybe next year in Madrid,
ที่เราไปก็อุณหภูมิตอนนั้นนะก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ
or on some quiet mountain ridge,
20 องศาได้นะครับ
I'll see you turn and I'll Brave.
วิวด้านนอกห้องพักก็จะประมาณนี้นะครับ
ระวังนะระวัง
สวยงามเลยครับ
Oh, travel,
ภูทับเบิกครับผม
the world is
ผากลางหมอกรีสอร์ทนะครับ
And I just stood, afraid of fate. If I don't take that step today, you'll vanish with the train, and I'll never see your smile again. She moves like a map
หลังจากถึงห้องพักเราก็สั่งอาหารมากินนะครับ เพราะว่าเพื่อจะไปถึงห้องพักก็ประมาณบ่าย2โมงนะครับข้าวเที่ยงยังไม่ได้กินกันเลยนะครับ ก็สั่งอาหารนะครับ ทางรีสอร์ทก็จะมีเมนูอาหารมาให้เราสั่งนะครับ เราก็เลือกสั่งตามรายการได้เลยครับผม
Something in the way she moves keeps pulling at my chain. Oh,
ก็มื้อเย็นก็ขาดไม่ได้นะครับ ต้องเป็นหมูกระทะนะครับ ถ้าไปถึงภูทับเบิกแล้วนะครับ ต้องจัดหมูกระทะสักหนึ่งชุดนะครับ
What I hold inside. If I don't ask your name today, I may never get the chance to walk beside your wandering dance. She hums a tune I've never heard in languages I can't speak. She writes down cities on her wrist and dreams she'll never keep. I sip my coffee, miss my cue, still anchored by my fear. But time rolls on like open roads, and soon she won't be here.
ก็บรรยากาศตอนค่ำคืนก็จะประมาณนี้นะครับ บนภูทับเบิกก็จะมองลงไปเห็นด้านล่างวิวเมืองนะครับ ก็จะมีแสงไฟเต็มไปหมดเลยนะครับ
Hold inside. If I don't ask your name today, I may never get the chance to walk beside your wandering dance. Maybe next year in Madrid, or on some quiet mountain ridge, I'll see you turn and I'll be brave. But what if courage comes too late? Oh, traveler, the world is your open gate. And I
ก็ตัดภาพมาตอนเช้านะครับ ก็จะเห็นหมอกตามที่เราคาดหวังไว้นะครับ เป็นหมอกตอนเช้านะครับที่ภูทับเบิกนะครับ เวลาก็น่าจะสักประมาณ 2 โมงเช้านะครับ ตอนนี้ยังหมอกอยู่เลยนะครับ
She moves like a map with no borders, a whisper caught in the wind. I see her boots at the corner cafe, with a notebook and a grin. She's chasing skies I've never named, while I stay in my lane. But something in the way she moves
พอสายมาเราก็ได้เปลี่ยนที่พักนะครับ พักที่รีสอร์ทเดิมนะครับ แต่เปลี่ยนห้องนะครับ ห้องเดิมเช่าได้แค่วันเดียวนะครับ ก็ขยับขึ้นมาข้างบนนะครับ
Leaving behind what I hold inside. If I don't ask your name
ก็หลังจากเก็บของเข้าที่พักห้องใหม่เรียบร้อยนะครับ เราก็เดินทางมาเที่ยวที่ จุดวัดอุณหภูมินะครับ แล้วก็หอดูดาวนะครับภูทับเบิกนะครับ ต้องแจ้งอย่างนี้ก่อนนะครับภูทับเบิกเนี่ยสถานที่ท่องเที่ยวไม่ค่อยเยอะนะครับ เหมาะสำหรับการไปเสพบรรยากาศนะครับที่รีสอร์ทนะ
She hums a tune I've never heard
ครับ การขับรถขับเรือก็
in languages I can't speak.
ยากนะครับถนนค่อนข้างแคบและสูงชัน นะครับ
She writes down cities on a list
อันนี้ผมก็มีที่ท่องเที่ยวไม่กี่ ที่ครับ
and dreams she'll never keep.
ที่ไปก็จะมีตรงนี้แหละครับ ที่ ได้ไปเที่ยว
I sip my coffee, miss my cue, still anchored by my fear. But time rolls on like open roads, and soon she won't be here. Oh, traveler, you carry the sun in your stride, leaving behind what I hold inside. If I don't ask your name today, I may never get the chance to walk beside your wandering dance. Maybe next year in Madrid, or on some quiet mountain ridge, I'll see you turn and I'll be brave. But what if courage comes too late? Oh, traveler, the world is your open gate, and I just stood afraid of fate. If I don't take that step today, you'll vanish with the train, and I'll never see your smile again. She moves like a map with no border,
ส่วน ด้านล่างของ หอดูดาวและจุดวัดอุณหภูมินะครับ
a whisper caught in a wind.
ก็จะมีพวกคาเฟ่นะร้าน คาเฟ่ด้านล่างนะครับ
I see her boots at the corner cafe,
ก็สามารถลงไป สั่งกาแฟ
with her notebook
นะครับ
and
พวกเครื่องดื่มต่างๆนะครับมี
she's chasing skies I've never named
จุด ให้นั่งพักชมวิวนะ
while I stay in my lane.
ครับ สวยๆนะครับ
But something The way she
กาแฟ
keeps pulling at my chain. Oh, traveler, you carry the sun in your stride, leaving behind what I hold inside. If I don't ask your name today, I may never get the chance
หลังจากนั้นก็ได้เดินทางไปที่ฟาร์มแกะนะครับ
to walk beside your wandering dance.
ที่ภูทับเบิกนะครับ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ อีกที่หนึ่งนะครับของภูทับเบิกสำหรับเด็กๆนะครับ ที่จะไปให้อาหารแกะนะครับ ถ่ายรูปวิวสวยๆนะครับ ก็จะมีแกะให้เด็กๆไว้ถ่ายรูปนะครับ
She hums a tune I've never heard in languages I can't speak.
ด้านในนะ ครับ
She writes down cities on her wrist and dreams she'll never keep. I sip my coffee, miss my cue, still anchored by my fear. But time rolls on like open roads, and soon she won't be here. Oh, traveler, you carry the sun in your stride, leaving behind what I hold inside. If I don't ask your name today, I may never get the chance to walk beside your
ก็ เข้ามาถึงด้านในก็จะมีแกะเต็มเลยนะครับ
ยกขึ้นสูง
อาหารที่ให้แกะก็จะเป็นแครอทนะครับ
Maybe next year
ที่เขาหั่นเป็น
in Madrid,
ชิ้นๆแล้วนะครับ
or on some quiet mountain ridge,
จับเอา จับสิพี่จับเอานี้
I'll see you turn and I'll be brave. But what if courage comes too late? Oh, traveler, the world is your open gate, and I just stood
ไม่นอนเหรอ
afraid of fate. If I don't take that step today, you'll vanish with the train, and I'll never see your smile again.
หลังจากนั้นก็ได้เดินทางกลับที่พักนะครับ พอเช้าอีกวันนะครับ ตอนนี้เวลา 8 โมงนะครับ ของวันที่ 13 ดูหมอกครับ ตอนเช้านะครับ
She moves like a map with no border, a whisper caught in the wind.
ยังพอได้เห็นหมอกนะครับ
I see her boots at the corner cafe,
สำหรับกลางเดือนตุลานะครับ ที่ภูทับเบิก
with a notebook and a grin. She's chasing skies I've never named, while I stay in my lane. But something in the way she moves keeps pulling at my chain. Oh, traveler,
หลังจากนั้นก็ได้เช็คเอาท์จาก
you carry the sun in your stride,
ที่พักนะครับ ผากลางหมอกรีสอร์ทนะครับ ก็ย้ายไปที่ใหม่นะครับ
leaving behind what I hold inside. If I don't ask your name today, I may never get the chance
ถนนเข้าที่พักในภูทับเบิกนะ ครับจะค่อนข้างแคบนะครับ
to walk beside your wandering dance.
เป็นถนนเลนเดียวนะครับ วิ่งสวนกันไม่ได้นะครับ ต้องใช้ความระมัดระวังนะครับสำหรับท่านใดที่จะไปเที่ยวภูทับเบิกนะครับ แล้วเราก็มาถึงที่พักที่ใหม่นะ
She hums a tune I've never heard,
ครับ ก็จะ เป็นรีสอร์ทหนึ่งเดียวภูทับเบิกนะครับ
in languages I can't speak.
รีสอร์ทนี้ก็บรรยากาศดีอีกที่หนึ่ง นะครับ
She writes down cities on a list
แต่แจ้งไว้ก่อนนะครับรีสอร์ทนี้ไม่มีแอร์นะครับ
and dreams she'll never keep.
เป็นห้องพักที่ไม่มีแอร์นะครับ
I sip my coffee, miss my cue,
แต่ วิวบรรยากาศสวยมากครับผม
still anchored by my fear.
มีอ่างสกุช ชี่ นะครับ สำหรับใครที่ชอบใส่บิกินี่ไปลงน้ำนะครับ
But time rolls on like open road, and soon she won't be here.
นี่ครับ อ่างนะครับ
Oh, traveler, you carry the sun in your stride,
บรรยากาศสวยมากนะครับ วิวรอบๆนะครับ
leaving behind what I hold inside. If I don't ask your name today, I may never get the chance to walk beside your wandering dance.
เดี๋ยวเราเข้าไปดูในห้องพักกันก่อนนะครับ ห้องพักก็จะมีเตียงนะครับ2 เตียงนะครับ
Maybe next year in Madrid, or on some quiet mountain ridge,
นะครับ
I'll see you turn
มีโซฟานะครับ
and I'll be brave.
อีกเตียงหนึ่งก็
But what if courage comes too Late.
ติดภูเขาเลยนะครับ
Oh,
มองทะลุกระจกออกไปก็เป็น
the world is your
หน้าผาเลย นะครับ เห็นวิวอย่างนี้เลยนะครับ
And I just stood, afraid of fate. If I don't take that step today,
ส่วนด้านบนก็จะมี
you'll vanish with
มุมสูงนะครับ
and I'll never see your smile.
ให้ขึ้นไป ชมบรรยากาศรอบๆนะครับ อันนี้เป็นมุมสูงของรีสอร์ทนะครับ เขาจะทำเป็นดาดฟ้าไว้นะครับ ด้านบนนะครับ ก็มุม 360 องศานะครับ สวยๆครับผม
She moves like a map with no borders, a whisper caught in the wind. I see her boots at the corner cafe, with a notebook and a grin. She's chasing skies I've never named, while I stay in my lane.
ก็ตื่นเช้ามาอีกวันนะครับ บรรยากาศตอนเช้านะครับ
The way she
ก็
keeps pulling at
หมอกก็อากาศเย็นๆนะครับ ของไอหมอกนะครับ
Oh, traveler,
ก็สำหรับภูทับเบิกนะครับสำหรับใครที่จะไปเที่ยวนะครับ เสพบรรยากาศนะครับ อยู่ที่พักอยู่รีสอร์ทนะครับ อันนี้แนะนำนะครับสำหรับใครที่จะไปขับรถเดินทางท่องเที่ยวนี่ไม่แนะนำนะครับ อันนี้ไปพักนอนพักเสพบรรยากาศนะครับ
beside your wandering dance.
ไม่ต้องเคลื่อนตัวไปไหนนะครับ อยู่ที่ห้องนะครับ ก็ตอนนี้เวลา9โมงนะครับเนี่ย9โมงนะครับ ดูหมอกนะครับ รอบๆนะครับ
She
สวยงามเลยครับ อากาศเย็นนะครับ
in languages I can't speak.
ตัวนี้ น่าจะ
She writes down cities on her wrist,
18-19 องศาได้นะครับ อันนี้ผมไม่ได้จับดูอุณหภูมินะครับ
I sip my coffee, miss my cue, still anchored by my fear. But time rolls on like open roads, and soon she won't be here.
ก็เป็นวันสุดท้ายของการเที่ยวภูทับเบิกนะครับ ก็จะเดินทางกลับนะครับ ไปซื้อของฝากนะครับ ก็ได้เวลากลับแล้วนะครับ ก็เดินทางกลับนะครับ ตอนนี้ก็ 9 โมงนะครับ9 โมงกว่าๆนะครับ เดินทางกลับยังมีหมอกเต็มอยู่เลยนะครับ ดูเส้นทางกลับนะครับ แคบๆนะครับ รถสวนไม่ได้นะครับ ตัวนี้ ก็พอขึ้นมาจากที่พักนะครับ ก็จะมีจุด
Maybe next year
แวะซื้อของฝากนะครับ อันนี้ไม่ใช่จุดหลักนะครับ จุดหลักก็จะมีจุดแวะซื้อของฝากคือตลาดมงนะครับ
I'll be brave.
อีกสักพักนะครับ เดี๋ยวก็จะไปที่ตลาดมงนะครับ อันนี้ซื้อของแถมที่
Oh,
รีสอร์ทเขาดิวไว้กับร้านค้านะครับ มันจะมีของแถมให้นะครับ ก็เลยได้จอดซื้อนะครับ
gate. And I just stood
ก็หลังจากนั้นก็เดินทางต่อไปที่ตลาดมงที่ผมพูดไว้นะครับ
take that
เพื่อไปซื้อของฝากอีกจุดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะพาเดินชมนะครับว่าตลาดมงมีอะไรบ้างนะครับ นี่ครับ ตลาดมงครับ ของฝากเพียบครับ ส่วนมากเป็นผักผลไม้นะครับ ของเมืองหนาวนะครับโดยเฉพาะพวกไวน์นะครับ มีเยอะเลยนะครับ เนี่ยเป็นร้านเต็มไปหมดเลยนะครับ
She moves like a map with no border, a whisper caught in the wind. I see her boots at the corner cafe, with a notebook and a grin. She's chasing skies I've never named, while I stay in my lane. But something in the way she moves
โอ้ชิมมาแล้วชิมมาแล้ว
keeps pulling at my chain.
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ
Oh, traveler, you carry the sun in your stride, leaving behind what I hold inside. If I don't ask your name today, I may never
หลังจากซื้อของฝากเสร็จที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะเดินทางกลับจริงๆแล้วนะครับ วันนี้เดินทางลงจากเขาภูทับเบิกนะครับกำลังขับรถจะกลับนะครับ ตรงนี้ ก็บรรยากาศดีครับ ไปอยู่หลายวันก็เจอหมอกทุกวันนะครับ มาตามเป้านะ
She hums a tune I've never heard
ครับ ช่วงเช้ากับช่วงเย็นนะครับ
in languages I can't speak.
หมอก ช่วงเช้าก็หมอกก็จะ กินเวลาไปถึงเกือบ
She writes down cities on her wrist
10 โมงนะครับ 10 โมงเลย
and dreams she'll never keep.
ช่วงเย็นก็ไล่ตั้งแต่ บ่าย 3 โมง
I sip my coffee, miss my cue, still anchored by my fear.
นะครับ กลับจริงๆแล้วครับตอน นี้
But time rolls on like open
ขอบคุณที่รับ ชมนะครับ สำหรับใครที่รับชมมา ถึง
and soon she won't be here.
ตอนนี้ ก็ ขอบคุณมากครับ เป็นแนวทางในการ
Oh, traveler,
ท่องเที่ยวภูทับเบิกนะครับ
you carry the sun in your stride, leaving behind what I hold inside.
โอเคครับ ขอบคุณมาก ครับผ ม
If I don't ask your name today, I may never get the chance to walk beside your wandering dance.